พี่น้องมีกะเฮากะมาเฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้องอยู่สวนหมากพริกเนาะเฮ็ดหยังแม่ฮ้องว่าหยังเกาะ
ป้องให้มันเป็นคุม
ป้องหมากพริกเนาะพี่น้องให้มันเป็นอะนะ
โอ้ยหมดคัน
เป็นคุ้มแล้วก็สิเอาฝุ่นใส่หั้นนะเวลารดน้ำมันจะบ่ไหลออกเนาะหมากพริกนี่พี่น้องดกดกมันเหี่ยวนะอ้าหยังกินนี่เนาะพี่น้องกกหมากพริกสุกเบิดคู่กกเลยเด้นี่แล้วก็สิเก็บออกไปเลยเนาะจนเหี่ยวนะกกนี่นะเนาะมันน้ำก็อยู่ไกลไปเลยโหดมันมันเหี่ยวพี่น้องเอ้ยดกอะไรแม่งาจนหักเนาะแม่
บ่ได้เอายามาใช้ เหี่ยวถ้าสุดมันหมดคันบ่ได้เอายาโอ้
แม่ แม่งามันหักไปเลยได้กกนี่นะ
เดี๋ยวยาใส่ยามันหักสิโหดมันออกดูมา จะเอา บกก่อน
แล้วเขาแล้วน้ำแล้ว อยู่หน้ามีแต่ลมพัดวีวีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ แน่ไปทางใดก็แล้วไปแล้วงัวเฮาก็ปล่อยไปเลยเนาะ เจ้าแล้วเบิดแล้วก็บ่ได้เลี้ยงมันนี่ปล่อยเอา เนี่ยแต่ขี้เก็บเนาะ ดามดามเอาไหม
เอาไหมจ๊ะ
โอ้ยหมอใส่หัวหัวมัน
นี่ก็ทั่วมา เป็นดูวัวหมา
มาพริก สุกไปแล้ว หัวฟ้าหัวเนาะเขาได้เก็บกินนะพี่น้องเอ้ย
ไก่วางค่ะไก่เป็นมาซาเนาะ
ไก่ยังแม่
อันนี้แหละเอาผูกไว้เพื่อเข่ง
ไก่ยังแม่ มาหอดผีบ่ไก่นะแม่
ไก่หน่อยมันถึงหัวนี้
ไก่ง่วงนะมันขามาบ่
นี่ละนี่แหละ
นี่เนาะผิดนี่ฮะสิเก็บไปเลยพี่น้อง เก็บมากินเลย ลมลมพี่น้องเอ้ยอยู่หน้านะลมหนาวมาเลย ลมมันอากาศเริ่มหนาวเลยเนาะ ใส่ดำออกไปใส่ดำ เบิ้งเบิ้ง เอาขี้แกะมาใส่เหงามัน
โอ้ ไม่ยังพะรอปัก
กก กกเหงามันไว้นะพี่น้องมันสุกละสุกนี่ก็หลายกกอยู่พี่น้อง
แดงแท้
แม่บอกพริกอันนี้เจ้าก็ยังมาปลูกอีกเนาะแม่หรือว่าจะมาปลูกมันเป็นถือเบี้ยอันนี้บ่
ถือเบี้ยก็ลกมาปลูกอยู่แล้ว
เออ
ในอันนั้นเด้ ที่ตารางนะ
เหี่ยวเบิดเลยเนาะพี่น้องกกบอกพริกกันนะ มันบ่มีน้ำใกล้มันอยู่ใกล้เคียง
นี่คนก็จะมาเห็ดเด้
อืม
อ่าใหม่ปักมือไปหาตักน้ำมาหุดก่อน
อืมสิไปสวนเอาดินอ่อนๆแถวนี้แล้วไปบ่ไปขุดไว้ทางนั้น เดี๋ยวส่วนดินมาปั่น เฮ็ดเป็นหงเป็นคู่เป็นขั้นไว้นะพี่น้อง เวลาหดน้ำมันก็บ่ไหลดินก็แข็งคือจังพุ่น มันก็เหี่ยวแล้วพริก ยุงแม่สิไปหาน้ำอยู่น้องพุ่นเนาะ
น้ำปลา
น้องก็อยู่พูนเลยพูน วางกกมา กกมาข้อพุ่นพี่น้อง ดำดำดำมันสิเป็นน้ำใจอีกเลยได้ยิน มาสวนหรือเปล่าสวนหรือเปล่า หามามันจะไหน ไปแล้ว เราสิตักขี้ดินเสนี่แล้วก็มาเห็ดเนาะ พี่น้องหามน้ำมาแต่น้องพุ่นเนาะมาโหด
โอ้ย มันจะเจ็บบ่า เอาห้องแห้ง
ได้อยู่ดอก แล้วกัน
ได้จะออกไปมันจะกลัว เพราะเราสิใส่อัน ลง
หอมบ่นี่ ตัวไหนดิ
ที่ใส่อันนี้โคมลงสิ โคมลงให้มันลงสูงในเหงามัน
ก๊อกตัวนี้กับป้านคือกันมันก๊อกมาพริกตัวนี้ เมื่อไปป่านตัวนั้นก็บัดนี้
บ่อันนั้นก็ยาก็พริกหน่อย อันนี้เอาแต่พริกใหญ่
นี่ มาพอไปป่านเห็นยังซะ
นี่ นี่
โอ้เนาะ
จ้ะ
ยาละ
นี่นี่
ป่านแล้วก็ป่าน
พริกใหญ่
หดเลยหดเลย มักดามก็แล่น้ำเจ้าจักแล่นเห็นยัง แล่นไปงูมาแล่นไปงูมาอยู่ดัง เกือบหัวกันยังอ่ะนะ ลมแห้งเลย ลมแห้งแล้วพี่น้องก็อยู่หน้านี่ อยู่บ้านก็ลมคือกันเนาะ
เออหิวน้ำมันจะใช่ข้าวมันก็ดีเบิ่งแล้วเราบอกกินให้มันแล้วได้ไหม กิน
<laughs> อยู่น้องไปหาน้องกับบุกินเนาะ
โอ้
ยังมากินนั่นนี่อยู่ มาแม่เหี่ยวออกเลย โอ้ยไหลออกคือเก่า ไหลออกคือเก่า โอ้ทอมันสูงมันสื่น อืม พอมันสูงมันสื่นนะพี่น้อง เพราะว่าน้องก็อยู่ไกลสวนก็อยู่ผีเที่ยงก็อยู่ผูเนาะ นั่นก็นี่
พ่อไม่ซึม
เพื่อไม่ซุ่ม ก็น้ำผูด้วย ใส่ขี้แกบอีกว่าแม่
เอาคกเหงามันไว้แล้ว แกะไปแล้ว ไม้ปักมือน้ำปักมือไม้ปักมือก็ข้าวมันก็ข้าว
อืม ลม ลมจะกงพริกจะหล่ม
ว่าตัวไปแล้ว
นี่ตัวนั้นใส่ไหน ตัวอ่อมตัวนั้น นี่สิเอาไม้ดินมาอ้อมตัวนี้ เดี๋ยวนี้
ไว้ตัวนี้
ตัวนี้ แล้วก็ขางพุ่นเนาะตัวนี้
มันไม่ได้หดแหละยังไงเนาะ
ฮะ หดแล้วบ่ยัง ตัวขางนะเจ้าก็ยังไม่ได้หดนะดินะ พุ่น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 ตัวพุ่น ตัวพุ่นตัวใหญ่กว่า
เออ
หดแล้วตัวนั้นหดแล้ว นี่นี่ตัวเพื่อนนี่ใส่หดบุดเลยแม่นี่
โอ้ยหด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 
บ่ตัวเพิ่ง
คุณก็ยังไม่พูด
เดี๋ยวเอาดินมาป่านอีกก่อนพี่น้อง มาป่านเขาจะแต่ตัวน่ะ
คุณก็ใกล้โคตรให้มันโคตรมันเป็นคุณค่ะ ไปด้วยค่ะ
ดินมันแข็งเนาะ ไก่ง่วงมันตามเพิ่นนะพี่น้องไก่ง่วงเขาก็เอามาไว้อยู่หน้าเบิ่แล้วตะกี้นะอยู่เฮือน พอแล้วเขาแล้วนาแล้วก็เอามาเอามันเอามากินหญ้ากินข้าวเหี่ยแถวไหนาพี่น้อง พออยู่เฮือนกะหญ้าก็จนบ่มีเนาะ ไก่ง่วงสี่สิบปลายเนาะพี่น้องนี่นะ ไป ดำอย่าเฮ็ดมันดิ โอ้โห โหตามล้างนี่แม่มาพี่น้องขุดดินเนี่ยพี่น้องไปป่านเห็ดคันมาผิก พอบ่ให้น้ำไหลเนาะ สามสี่โลอะไรยังบ่แล้วยังพี่น้องเมื่อยเด้ งัวเขาก็ยังบ่เห็นลงมาอยู่ เขาก็ปล่อยมื้อแรกเนาะ พอเพิ่นยังบ่ได้ไปน้ำเบิ่งซะไก่ง่วงเพิ่นโหมานำอีแม่ โอ้นี่ก็ยังบ่ได้แล้วโอ้
เอา นี่ใบตองนี่
เฮาลืมฮักมาเนี่ยแม่เฮาลืมเฮาว่าสิเอาไปเอาใบตองเขาจับเอากระสอบจ้ะ บ้า โตมาพริกแดงๆโตตากในกระโตกนะคะเก็บในนี่บ่แม่
อืม
เออมันก็ลายอยู่ได้กินจนบ่ทันสุกไว้แท้แต่ก็จะเข้าเร่งมันสุกติ
เอา เล่งมันสุกยังได้บัดนี้เล่งสุกเล่งบ่สุกยังได้บัดนี้ บัดโตอยู่โพนผัดยังบ่ได้เหี่ยวพันใดบัดโตอยู่ลุ่มพันว่าเหี่ยว
แล้วอยู่โพมแบบว่าดินเจ็บเลย ดินมันติดเลย มันเด็กอยู่นะมันเหี่ยว เฮาเมื่ออะเฮาบ่ได้ออกมาได้ใช้บาดงออกมา ส่งบอกบาดงมาส่ง
แล้วแต่แล้วซื้อเอาบ่หอยน่ะ
เพื่อน ใส่แล้ว คนละโลโลหนึ่งที่ผม
คนละโลของภายในโลหนึ่ง
มาซื้อ มาซื้อหน่อย
หอยเชอรี่
มาซื้อนี่ก็ เห็ดก้อยถึงเจียที่ชุดได้ เราไปเกาะแล้ว
เอาไปเฮ็ดกินนะ เพิ่นก็ไปบ่
โอ้โห เอาน้ำมัน
หึ
แล้วเครื่องแก้วน้ำมันเอาห้างเอาเครื่องคายอะไรเขาคาย
นั่นแหละยังวะ ยังก็ไปนำ มันก็ไปอีก
เอาไปเฮากันเฮาบุกไปเอาเงินอยู่แล้วเฮาบุกไปแล้ว เงินเราเป็น หัว นี่นะพี่น้องนี่เก็บใส่ใบตองเนาะ เก็บบ่ทันเบิดซ้ำเนาะโอ้ ยังโชคอยู่เด้อเฮาสิหาเก็บให้มันเบิดเพราะว่านี่กะเพราอยากเมื่อนี่เนาะพี่น้อง ผมเมื่อเฮ็ดกินแล้วก็สิออกมาส่งให้พ่อพ่อเพิ่นนอนอยู่นาเนาะ เพิ่นบ่ทันได้เมื่อบ้าน นี่น้องพริกฮะ ปลูกก็พอได้กินเนาะพอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะพี่น้อง นี่ยังหลายโกกอยู่เด้โกกปุ่นทางหลุมพุ่นเนาะแล้วสิเก็บให้มันแล้ว